สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหยิบหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาขึ้นมาเลยนะคะ เปิดไปหน้า เจ็ดสิบหก นะคะ หน้าเมื่อวานเลย อ่า วันนี้นะคะ เราจะมารู้จักสระอือกัน อ่า ทีนี้สระอือ สระอือเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้บนพยัญชนะต้น คำที่ไม่มีสะกดจะต้องมีตัวออ่างนะคะ ออ่างเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีตัวสะกด มันก็จะต้องมีอ่าง ออ่างด้วยเสมอนะคะ วิธีเขียน อ่ะ ดูในในนี้เลย ในรูปนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าเริ่มต้นเราจะเขียนก็คือลากมาอย่างนี้ มันคล้ายๆกับสระอีค่ะ ลากมาปุ๊บ ลากเส้นจากขวาไปซ้าย แล้วก็ลากเป็นโค้ง แล้วก็วนกลับมาที่เดิม หลังจากนั้นก็ขีดเส้นสั้นๆลงมาสองเส้น ปุ๊บ เหมือนสระอี เหมือนสระอีใช่ไหมคะ ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บ เราก็เพิ่มไปอีกขีดหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นสระอือเลยนะคะ ทีนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไปเลยก็คือ อ่านคำแคล่วคล่อง เดี๋ยวฝึกอ่านก่อนหน้านี้กับครูก่อนนะคะ อันนี้เราจะไม่ต้องอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ แต่ว่าให้ฝึกอ่านไว้เผื่อใครอยากจะลองอ่านดู ส่วนอัดคลิปวิดีโอเราจะให้อ่านในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวสะกดตามครูเลย ตออือตือ บออือบือ ถออือถือ สออือสือ หออือหือ คออือคือ มออือมือ ลออือลือ ปอรออือปรือ อ่ะ อันนี้คำควบกล้ำ หอรออือหรือ ชออือชือไม้เอก ชื่อ ซออือซือไม้เอก ซื่อ ทออือทือไม้เอก ทื่อ รออือรือไม้โท หรือ ลออือลือไม้โท ลือ ดออือดือไม้โท ดื้อ อ่า ต่อไปเป็นคำนะลูก ปออายอปายไม้โท ป้าย ชออือชือไม้เอก ชื่อ ป้ายชื่อ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ ถออือถือ ขอองอของ ถือของ กออิงอกิงไม้โทกิ้งกออือกือ กิ้งกืออ่าทีนี้ข้างล่างก็คือจะเป็นสระอือที่มีตัวสะกดนะคะลูก คออือนอคืน ยออือนอยืน ลออือมอลืม ยออือมอยืม สออือบอสืบ ตออือนอตื่นไม้เอกตื่น ตออือนอตื่นไม้โทตื้น <coughs> ลออือนอลืนไม้เอกลื่น พออือนอพื้นไม้โทพื้น ดออือมอดื่มไม้เอกดื่ม ทีนี้มาดูเป็นคำบ้าง <coughs> พออือนอพื้นไม้โทพื้น ดออินอดิน พื้นดิน อันนี้คำควบกล้ำ กอรออางอกลาง คออือนอคืน กลางคืน มอไอไมไม้โทไม้ ลออือนอลืนไม้เอก ลื่น ไม้ลื่น ตออือนอตื่นไม้เอก ตื่น นออนอนอน ตื่นนอน นออำนำไม้โทน้ำ ดออือมอดื่มไม้เอกดื่ม น้ำดื่ม บออานอบาน ชออือนอชื่น ไม้เอกชื่น บานชื่น รอโอมอรมไม้เอกร่ม รออือนอรืนไม้เอกรื่น ร่มรื่น ยออือนอยืน อันนี้คำควบกล้ำลูก ตอรอโองอตรง ยืนตรง ทีนี้เราลองมาฝึกอ่านประโยคนะคะ อ่าเดี๋ยวลองอ่านเป็นประโยคไปเลยนะลูก ต้นไม้ให้ความร่มรื่นแก่เรา ฉันตื่นมาดูดาวตกในเวลากลางคืน หญ้าช่วยปกคลุมพื้นดินให้ชุ่มชื้น ทีนี้เรามาดูคำแรก เอามาดูความหมายของมันคำว่าลออือนอลืนไม้เอกลื่นก็คือ เคลื่อนที่ไปบนพื้นที่มีความฝืดน้อยด้วยความเร็วแล้วก็มันควบคุมไม่ได้ก็เหมือนกันลื่นหกล้มนะคะ ต่อไปรออือรือไม้โทหรือ ก็คือเป็นการแยกออกหรือว่าถอดออกจากกลุ่มเดิม อย่างเช่นรื้อข้าวของเห็นไหมคะตามภาพเลย ส่วนคำสุดท้ายก็คือคำว่าพออือนอพื้นไม้โทพื้น ก็คือกลับคืนมาใหม่คืนความรู้อ๋อ for ขอโทษลูก for fun for fun ไม่ใช่ for พัน for อือนอฟื้นไม้โทฟื้น กลับคืนมาใหม่คืนความรู้สึกอย่างเช่น เวลาเราไม่สบายค่ะ อันนี้คุณยายฟื้นจากเป็นลมหมดสติ ก็คือฟื้น อันนี้ก็คือไม่ได้ให้อ่านคลิปเป็นเป็นคลิปวิดีโอนะคะ อันนี้ให้เราฝึกอ่านนะคะ เดี๋ยวจะให้อ่านคำในชีวิตประจำวันในแบบฝึกหัดนะคะลูก อันนี้เผื่อใครจะเก็บไว้หัดอ่านนะคะ ก็เอาคลิปวิดีโอนี้ของครูมาดูได้ว่าสะกดว่ายังไงอ่านว่ายังไงนะคะ แต่ละคำ อันทีนี้ลูกก็หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย ต่อจากเมื่อวานนะคะ หน้าที่เจ็ดอ๋อแปดสิบห้า อันนี้ไงคะที่เราจะต้องอ่านเป็นคลิปวิดีโอส่งครูนะคะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูสักรอบนะคะ ฝึกฝนทักษะอ่านคล่องเขียนคล่อง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจองและข้อความสั้นๆ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน สะกดก่อนนะคะ ลออือลือ ออืออือ หออือหือ คออือคือ ออือดออืด ฝออือนอฝืน ปออือนอปืน ยออือมอยืม ผออือนอผืนไม่เอกผืน ออือนออืนไม่เอกอื่น ดออือมอดื่มไม่เอกดื่ม ฟออือนอฟืนไม่โทฟื้น ทีนี้คำควบกล้ำคำควบกล้ำคุณแนะเลยนะคะว่าให้ลูกคิดอ่ะเวลาเราสะกดเวลาอ่านจะได้อ่านถูกต้อง ปรปรอือปรือ อันนี้ก็เหมือนกันกลออือนอกลืน ครออือนอคลืน คลออือนอคลืน ไม่เอกคลื่น ยออือนอยืนไม่เอกยื่น มออือมือ ยื่นมือ ซออือซือไม่โทซื้อ ขอองอของ ซื้อของ สออือสือไม่เอกสื่อ สออารอสาร สื่อสาร รอเรืออยู่ในแม่กลก็คืออ่านออกเสียงเป็นนอหนูนะคะ บออานอบาน ชออือนอชืนไม่เอกชื่น บานชื่น หอไอไหไม่โทให้ ยออือมอยืม ให้ยืม อันนี้คำควบกล้ำเหมือนกันเลย ปลอปลออือมอปลืมไม่โทปลื้ม จอไอใจ ปลื้มใจ มอไอไมไม่โทไม้ ลออือนอลืนไม่เอกลื่น ไม้ลื่น ตออือนอตื่นไม่เอกตื่น นออนอนอน ตื่นนอน พออือนอพื้นไม่โทพื้น ดออินอดิน ชออุมอชุมไม่เอกชุ่ม ชออือนอชื้นไม่โทชื้น พื้นดินชุ่มชื้น ตอโอนอตนไม้โทต้น มอไอไมไม้โทไม้ รอโอมอรมไม้เอกร่ม รออือนอรืนไม้เอกรื่น ต้นไม้ร่มรื่น ชออือนอชืนไม้เอกชื่น จอไอใจ ผออูผู ไม้โทผู้ คอโอนอคน ชื่นใจผู้คน อันนี้งานแรกของเราก็คืออาจเป็นคลิปวิดีโอนะคะลูกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะอ่าอันนี้ส่วนมีอีกตอนหนึ่งก็คือเป็นการคัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงามอ่ะทีนี้ลองมาลองลองฝึกสะกดก่อน จออือดอจืด ชออือดอชืด จืดชืด มออือดอมืด ตออือตือไม้โทตื้อ มืดตื้อ ลออือลือ ชออือชือไม้เอกชื่อ ลือชื่อ มออือมือ ถออือถือ มือถือ อ่ะอันนี้ก็คือให้เราคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะลูกพยายามคัดให้เหมือนกับเขานะคะอ่าไม่ล้นบรรทัดแล้วก็ไม่ตัวเล็กกว่าบรรทัดนะคะสำหรับงานของเราสองอย่างนะคะ หน้า แปดสิบห้า ข้อที่หนึ่งก็คืออาจเป็นคลิปวิดีโอการอ่าน ส่วนข้อที่สองก็คือทำในแบบฝึกหัดนะคะ คัดคำตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ